เอาอุ้มนี่ทำไมแกมาสายขนาดเนี้ยแกดูสิเพื่อนๆรอแกคนเดียวเลยนะ
เออ ฉันขอโทษที่มาสายนะพวกแก
ไม่เป็นไรจ้ะ นั่งก่อนไหมล่ะ
แนทแกทำอะไรของแกอะฮะอุ้มเจ็บหมดแล้วเนี่ย
ฉันเปล่านะแก ฉันก็แค่จะช่วยอุ้มเขาเรื่องเก้าอี้ให้เองอะอุ้ม ฉันขอโทษนะ
แกโอเคไหมอะ นั่งก่อน
นี่พวกเราทุกคนคือตั้งแต่เรียนจบไปอะพวกเรายังไม่ได้อัปเดตชีวิตกันเลยนะ ฉันว่า เริ่มจากเธอก่อนเลยดีกว่าอุ้ม ตอนนี้แกทำอะไรอยู่หรอ
อ๋อ คือฉันอยู่ต่างจังหวัดน่ะ ที่บ้านฉันทำไร่ทำสวน แล้วก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ถ้า พวกเธอว่างอ่ะ ฉันอยากให้ไปเที่ยวบ้านฉันนะ แล้ว ฉันก็ปลูกผักเองด้วยนะ ตอนเนี้ยฉันแทบไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเลยอ่ะฟรีทุกอย่างเลย
อุ้ม ชีวิตแกมันดูจนจนจังเลยนะ นี่ แกไม่มีเงินขนาดจะต้องทำสวนแล้วก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลยเหรอ คือถ้าเกิดแกไม่มีอ่ะแกยืมฉันก่อนก็ได้
ไม่เป็นไรอ่ะ ขอบใจมากนะ
แชมป์แล้วส่วนแกทำอะไรอยู่อ่ะ โหแต่ดูจากการแต่งตัวแล้วอ่ะใส่ทองขนาดเนี้ย คงไม่ได้ทำสวนแบบอุ้มเขาใช่ไหมอ่ะ
ตอนนี้ฉันทำธุรกิจเปิดร้านทองอยู่เนี่ย กำลังจะขยายสาขาใหม่ด้วยนะ เออเดือนหนึ่งก็สิบล้านยี่สิบล้านอะไรเงี้ย
นี่สุดยอดไปเลยอะแชมป์
ส่วนฉันเองอ่ะก็เป็นดีไซเนอร์ให้กับแบรนด์ของฝรั่งเศสอ่ะ ฉันเองทำมาสักพักหนึ่งแล้วแหละก็อยากจะออกมาเปิดแบรนด์ของตัวเองบ้าง แต่ว่าเจ้าของแบรนด์อ่ะเขาชอบฝีมือฉันมากเลยอ่ะก็เลยไม่ยอมให้ฉันลาออกสักทีอ่ะ ว่าแต่แกแนทแกทำอะไรอยู่เหรอเห็นถามแต่คนอื่นอ่ะ
คือว่าฉันอะเป็นเจ้าของร้านอาหารที่สุขุมวิทตอนนี้มีประมาณสิบสาขาแล้วนะ ร้านของฉันมีแต่พวกดาราศิลปินอย่างเงี้ยมาใช้บริการเพราะว่าร้านของฉันอะใช้แต่ของพรีเมียม ถ้าเกิดว่าของอะไรที่มาจากบ้านนอกจนๆเนี่ยฉันไม่เอามาใช้หรอก อุ้ม คือถ้าเกิดว่าแกเบื่องานที่แกทำ แกอยากจะมาสมัครงานร้านของฉันก็ได้นะ เปิดรับหลายตำแหน่งเลยแหละ เธอจะได้มีตังค์ซื้อเสื้อผ้าดีๆใส่อ่ะ
เดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะ
อุ้ม เอาจริงๆอะนะ ในกลุ่มเราอะฉันว่า แกดูจนแล้วก็ชีวิตน่าสงสารที่สุดเลยอะ ฉันไม่คิดเหมือนกันอะว่าแกจะตกต่ำได้ขนาดเนี้ย
เออ ฉันว่าเรามาชนกันดีกว่า ถือว่าฉลองที่พวกเราทุกคนมีงานมีการทำกันดีๆนะ ชน ที่พวกแกไม่ยอมชนกับฉันเนี่ย ก็เพราะว่าฉันจนใช่ไหม ฉันไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจแบบพวกแกหรือเปล่า แกถึงไม่ชนฉันอะ
ตอนนี้ฐานะของเรามันต่างกันนะอุ้ม แกมันแค่โนเนม ดูพวกเราสิ เจ้าของธุรกิจ จะให้ฉันไปคบกับเธอเนี่ยนะ ไม่เอาหรอก
ใช่ ฉันว่าแกก็รู้นะอุ้มว่าพวกเรามันต่างกันแค่ไหน เอาจริงๆแล้วอะนะ ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอทำสวน แต่ที่ฉันเรียกเธอให้มาเจอเพื่อนๆอะเพราะอยากจะให้เห็นกับตา ว่าชีวิตเธอมันแย่มากเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวก่อนสิอุ้ม แกจำใส่สมองไว้ด้วยนะ ว่าแกไม่ใช่เพื่อนของฉันอีกต่อไป คือถ้าเกิดว่าแกไม่มีเงินอะนะ พวกเราก็ไม่อยากจะคบกับแกหรอก เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเธอมีเงินเมื่อไหร่อ่ะ ก็ค่อยกลับมาคบกันละกัน แล้วอีกอย่างอะนะ เธออย่าเที่ยวไปบอกใครต่อใครหรอกว่าเธอเคยเป็นเพื่อนกับพวกเราอ่ะ คือ เราอายเขาอ่ะ มาทางไหนก็กลับไปทางนั้นสิ ชิว แชมป์ชนแก้วกันดีกว่า
ได้สิคะ เดี๋ยวดิฉันจะรีบจัดการให้นะคะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิอุ้ม นี่แกจะไปไหนอะ
ฉันว่าที่นี่มันไม่เหมาะกับฉันอะ และฉันเองก็ไม่เหมาะที่จะเป็นเพื่อนกับเธอด้วย เธอมันทั้งสวย ทั้งรวย เป็นนักธุรกิจอีกอะ ส่วนฉันเนี่ย มันจนไง
เดี๋ยวสิอุ้มแต่ฉัน
ฉันมันทำให้พวกเธออับอายอะ ฉันมันตัวน่ารังเกียจอะ หลังจากเนี้ย เธอไม่ต้องมายุ่งอะไรกับฉันอีกอะ เราพอกันแค่นี้ละหวาน
เดี๋ยวสิอุ้ม เดี๋ยว เธอจะไปไหนอะ ฉันต้องจัดการเรื่องนี้แล้วแหละ นี่พวกแกไปพูดอะไรกับอุ้มอะ จะรวยจะจนก็เพื่อนกันไม่ใช่หรือไงอะ ทำไมต้องไปพูดทำร้ายความรู้สึกอุ้มขนาดนั้นด้วยอะ จำไม่ได้เลยเหรอ เมื่อก่อนก็มีแต่อุ้มที่คอยช่วยเหลือพวกเราอะ
หยุดนะเว้ยนี่คือการปล้น และขยับที่ขยับไปไหนนะเว้ย <laughs> อยู่นี่ก่อน ไม่งั้นไอ้นี่ไปคุยกับลากมะม่วงแน่
นี่มันอะไรกันอะ
ทองเหรอ นี่นี่เอาไปเลยแต่ ทองปลอมนะไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้
ฮะ ไหนแชมป์บอกว่า แชมป์เป็นเจ้าของร้านทองไง
เนี่ยที่ที่บอกว่าเจ้าของร้านทองเลยทองม้วนนะครับโอ้โห ผมม้วนทั้งวันเลยนะครับไม่เชื่อดูมือสิครับนี่
เฮ้ยนี่แกเล่นตุกติกอะไรเนี่ยฮะ สองคนนี้เอาไงเสียเวลาเร็วๆ
หวานแกรวยสุดอะแกก็เอาตังค์อะไรให้มันสิเร็วๆเพราะว่าพวกมันจะได้ปล่อยพวกเราไปไง
ทำไมต้องเป็นฉันอะแกก็มีร้านอาหารไม่ใช่หรือไงอะฮะ
โอ๊ย จะมาเป็นเจ้าของเจ้าของอะไรล่ะร้านที่ฉันบอกอ่ะก็ร้านอาหารตามสั่งหน้าปากซอยเองอ่ะสิบสาขาอะไรไม่มีทั้งนั้นแหละฉันพูดไปอ่ะก็แค่อยากดูดี
กูว่าแล้วเห็นหน้าแล้วหิวลาบ
ร้านหน้าแกสิ
นี่สรุปว่าพวกแกพูดมาเนี่ยก็แค่อยากได้หน้าแค่นั้นเหรอแย่จริงๆเลยอะ
เฮ้ยเร็วๆ
เอาไปดิ
แค่นี้ก็
เฮ้ย นี่สรุปพวกแกไม่ได้รวยกันจริงๆสักคนเลยใช่ไหมเนี่ย โกหกเพื่อให้ตัวเองดูดี ทำแบบเนี้ยทำได้ยังไงฮะ ทำคนอื่นฉันไม่ว่าเลยนะแต่แกทำกับเพื่อนสนิท
ที่พูดไปอ่ะเขาก็อยากได้หน้าได้ตาทั้งนั้นแหละ
ใช่ ใครจะไปคาบช้อนเงินช้อนทองเกิดอย่างแกอะ
ก็แค่ยอมรับความจริงเนี่ยนะมันน่าอายขนาดนั้นเลยเหรอนี่พวกแกคิดอะไรอยู่อ่ะ
พวกเราก็แค่
ตอนที่พวกเราไม่มีเงินอ่ะก็มีแต่อุ้มไม่ใช่เหรอที่ช่วยเหลือพวกเราอ่ะโดยเฉพาะแกอ่ะแนท ถ้าเกิดว่าวันเนี้ยแกมีเงินขึ้นมาแกจะเลิกคบกับอุ้มเพียงเพราะว่าอุ้มไม่มีเงินแค่นั้นน่ะเหรอ นี่แกคิดอะไรกันอยู่ ฉันเสียใจจริงๆเลยอะ แอบมากินข้าวตรงนี้คนเดียวนี่เองอ่ะ ไม่ชวนฉันเลยนะ
แกไม่กินข้าวกับเพื่อนเหรอหวาน
แกจะให้ฉันกินข้าวกับเพื่อนๆแบบสบายใจได้ยังไงอ่ะในเมื่อแกมานั่งกินข้าวคนเดียวอย่างเงี้ย ดูสิอาหารน่าอร่อยเลยนะ คิดถึงเมื่อก่อนเลยอ่ะ
จริงๆร้านนี้ก็เหมือนเดิมนะ รสชาติก็เหมือนเดิม แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมอ่ะ ก็คือเพื่อนๆของเรานี่แหละที่เปลี่ยนไป
แต่ถ้าได้กินข้าวกับเพื่อนๆเนี่ยอาหารก็คงอร่อยขึ้นมาใช่ไหม
มันไม่มีใครอยากกินข้าวกับฉันหรอก ฉันมันคนจนๆอ่ะ แค่เพื่อนก็ไม่อยากคบแล้ว
แกอย่าคิดมากเลยนะอุ้ม เรื่องเงินทองอ่ะมันไม่เกี่ยวกับเพื่อนเลย เลิกคิดมากเถอะนะ
ทุกคน ทำไงกันดีอ่ะคืออยากกินข้าวร้านนี้มากเลยอ่ะ แต่ว่าฉันมีแค่ยี่สิบบาท
ฉันก็อยากกินเหมือนกันอ่ะกินแต่มาม่าเบื่อจะแย่แล้ว ดูดิทั้งเนื้อทั้งตัวฉันเหลือแค่นี้เองอ่ะพอดีที่บ้านฉันมีปัญหาก็เลยส่งเงินมาช้าหน่อยอ่ะ
โอ้โห ของฉันมีแค่เนี้ย
พวกแก ไม่ต้องรวมเงินกันหรอกนะ ใครอยากกินอะไรอ่ะสั่งให้เต็มที่เลย โดยเฉพาะแนทอ่ะแกบอกว่าแกอยากกินข้าวร้านนี้ไม่ใช่หรอ เอาเลย
จริงนะ
นี่ไง ฉันมีเงิน สั่งเลยสั่งเลย สั่งอาหารเลยค่ะ
นี่แกกะจะไม่ชวนฉันกินข้าวเลยเหรอ ฉันหิวจะแย่อยู่แล้วนะ
กินสิ เดี๋ยวฉันสั่งเมนูประจำให้แกนะ เอาคะน้าไม่ใส่น้ำมันค่ะ
อุ้ม คือพวกฉันน่ะอยากจะมาขอโทษแก ฉันรู้นะอุ้มว่าฉันพูดกับแกไปอ่ะมันไม่ดีเลย คือฉันรู้สึกผิดจริงๆอ่ะแล้วก็อยากให้แกให้อภัยนะ
จริงๆแล้ว ฉันก็ไม่ได้โกรธอะไรพวกแกหรอกนะ ฉันเข้าใจอะว่าใครๆก็อยากมีเพื่อนที่ร่ำรวยแล้วก็ฐานะเท่ากัน ไม่มีใครอยากคบเพื่อนจนๆแบบฉันหรอก
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะอุ้ม คือพวกฉันก็ยังอยากคบกับเพื่อนแบบเธอ แต่ พวกฉันรู้สึกผิดจริงๆอ่ะแล้วก็หวังว่าเธอจะยกโทษให้นะ
นะ ฉันจะบอกอะไรแกให้นะ คนเราอะ ไม่จำเป็นต้องคบเพื่อนในระดับเดียวกัน หรือว่ารวยเท่ากันก็ได้อะ ขอแค่ อยู่ด้วยแล้วสบายใจมีความสุข ฉันว่า แค่นี้มันก็น่าจะพอแล้วนะ
คือตอนเนี้ยฉันขอโอกาสเธออีกรอบได้ไหม ฉันก็ยังอยากมีเพื่อนสวยๆพาพวกเราไปกินอาหารตามสั่งอะไรอย่างนี้อีกอะ
ได้ดิ ฉันก็ อยากจะมีเพื่อนที่นั่งกินข้าวร้านอาหารเดิมๆด้วยกันเหมือนเดิม
<coughs> เอ่อ คุณผู้หญิงครับ รถที่ให้ไปเอาที่ศูนย์นะมาแล้วนะครับ จะให้ผมเอาไว้ที่บ้านหรือว่าจะตรวจสอบก่อนครับ
ไม่เป็นไรเฟิร์ส ขอบคุณนะ ส่วนรถอะเอาไปจอดไว้ที่บ้านได้เลย
ได้เลยครับ
นี่มันอะไรกันอะผู้ชายคนเมื่อกี้ หรือนี่จะเป็นแผนของเธอ
ใช่อ่ะ นี่เป็นแผนของฉันเอง ตอนแรกฉันจะเซอร์ไพรส์พวกแกอะ แต่พวกแกก็เอาแต่โอ้อวดกัน ฉันก็เลยลองเปลี่ยนเป็นลองใจดูอะ หวาน นี่กระเป๋าแก ฉันคืนให้
นี่อะไรอ่ะอุ้มฉันงงไปหมดแล้วอ่ะคือ อุ้มเป็นคุณผู้หญิงงั้นเหรอ
อืม จริงๆแล้วที่ฉันทำสวนอะ ฉันส่งออกนอกนะ ลำดับต้นๆของประเทศเลย และส่วนเนี่ย ก็คือโรงงานใหม่ ที่ฉันกำลังจะสร้างอะ
แล้วทำไม เธอไม่บอกพวกเราตั้งแต่แรกอ่ะและอีกอย่างอ่ะทำไมต้องใส่เสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ด้วย
ฉันก็แค่ อยากจะลองใจพวกแกดูนะ ถ้าฉันแต่งตัวจนๆ ทำตัวไม่มีเงิน ฉันแค่อยากจะรู้ว่าพวกแกอยากจะคบกับฉันอยู่หรือเปล่า ไม่ว่าจะยากดีมีจนยังไงอะ มิตรภาพของคำว่าเพื่อนและคุณค่าของความเป็นคนอะ ยังไงมันก็ไม่จางหายไปหรอกนะ เพื่อนก็คือเพื่อนอะ